อันนี้มันปลาหมึมกเนาะตั๊ปลาหมึกตัวนี้ก็ตั๊กุ้งส่วนผู้เลี้ยงกะไอซอนลาเป็นผู้เลี้ยงเนาะผู้เลี้ยงสบายดีน้อท่นทานผู้ช<า>มวันนี้พบกับซองแซนเนลดาวแก่พี่ยนืนคือเก่าเนาะนานแล้วทิเบได้อลงคลิปเนาะพอมันแบบข่าวเหวี่ยงกรายว่มีเวลาที่จะเฮ็ดคลิปเนะาะมื้อนี้กะ มากินสมเนาะบ่ม <Thanksgiving> <cción S 2> ียังไงนะสำหรับคลิปนี้กันวันว่างๆช่วงแรงกันแล้วคนมันไกลกันไปกินสมมีทางอันนี้มันปลาหมึกเนาะตับปลาหมึกตัวนี้ก็ตับกุ้งส่วนผู้เลี้ยงกะไอซ้อนหลาเป็นผู้เลี้ยงเนาะผู้เลี้ยงเลยกัว่างๆโดนๆเถีองจังมากินบ่อะไรยังห่างเนาะทำสมเา하자มากินกันเลยเนาะ เราใหม่อยสามคนบ่มีบ่เราเมียเนาะบ่มีผู้สาวเลยบ่มีเงินเท่าไหร่บ่มีผู้สาวถ้ามีเงินอ่ะผู้สาวมีอยู่มีหลายคนเกณฑ์อ่ะแบบมีเงี้ยเดีเกณฑนี่เนาะเห็นปะกุ้งเนาะพาจะมากินเลยอืมเดี๋ยวเกณน์แล้ว อ,มมอันนี่มันน้ำซดบะแมีเ่เจียวเนาะจะมาชิมปลาปลาหมึกนัแนสีไดนได้บอกเข้กินจักเือเนาะมันนี่ก็ห้าห้ากมือแหลกเลยเนาะปลาปลาหมึกนะตามซม่สดา์คือหอยเนาะ ปดโมงเนาะแบเด็กไปไหนเกาโมงเ <มา S 1> ออเลยๆกำลังป็สาวมาดามเลยขาวอัอนน้มันสดเนาะมีตับตับงวมาเดือกกุ้ง <c ười> cung <laughs> <là> <laughs> Mà đây cung bạn nó không, không mình <laughs> mà được tiếp tí แซบแซบเย็นมนวลตามาได้ปวดเนาะนี่ติดแสบแสบเนาะติดไรหน่อยเอามาอยู่ปลาหมึกหน่อยเนาะ แต่ค่อยค่อยเบิ่งนี่เมนป้ามึกอันนี้หอยเขาใส่เนี่ยค <c oughs> รสาสตรมันคือหอยปลามมึกผ <c oughs> ู้เย็นอานอะไรแบดักด้มบวกนะแบบี้ลาตื่ทันสมัยแบเดปสิเนได้เนาะลองดง กุ้งตัวเดียวเนาะแล้ว <c oughs> แขกเดียวกุ้งตอนเดียวพี่น้องเอ้ยคนตามคน ขาขาาากากเห็ดกรสิไดกลุ่งเน,ะ <c oughs> นาะเราใส่โบราณเราให้นเราค่อยมาสามคนเราก็ใส่สามโต๊ะโคตรเนาะออบ้านไก่กินกินให้อิ่มจะจะคอยกลับพวกเคยกินส้มนะ่ <c oughs> ่ปะอ เนเลกบ่มีอันนั้นแผ้เนาะใครที่ถ่อมากับฝากกแหลค์ก็แชรก็ติดตามเนยเด้อเขามีแห่งที่จะไปกินสมมือใหม่เนาะรับคลิปนี้ก็เบิดเพียงสำเนี้เนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่ไป